สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนเถอะครูอยากสอน เรียนคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์ครูเสือ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สำหรับ อี พี ที่แล้วครูสอนไปเกี่ยวกับการเปลี่ยนข้อความนะครับให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็การเขียนกราฟของอสมการ วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการแก้อสมการกันเลยนะครับการแก้อสมการหรือการหาคำตอบของอสมการ ก็ไปอยู่ที่ใบงานที่สี่ครับ การแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวโดยใช้สมบัติการบวกอ่ะ อันนี้เราต้องดูก่อนครับนักเรียนครูจะบอกว่างี้แล้วกันสมการคณิตศาสตร์หรืออสมการทางคณิตศาสตร์มันเหมือนกับตาชั่งสองแขน นะครับตาชั่งสองแขนก็จะในรูปลักษณะของยังไงนักเรียน อ่านี่ครูจะว่าให้ดูนะครับตาชั่งสองแขนมันลักษณะอย่างนี้นักเรียน นะครับ อ่า ก็มีแขนสองแขนอย่างเงี้ยนะครับมีแขนสองแขนนี้ นะครับ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรมันนะครับแต่ช่างเนี้ยก็จะ มีลักษณะเรียกว่าสมดุลนะครับสมดุลอยู่กึ่งกลางเลยสมดุล นะเพราะฉะนั้นถ้าครูเอาหินหรืออะไรไปใส่ฝั่งนี้ห้าโล ห้าโลแต่ช่างครูเนี่ยครับเลยช่างครูด้านหนักก็จะต่ำลงมันก็จะเอียง นะครับมันก็จะเอียง นะเพราะมีของอยู่ห้าโลเพราะฉะนั้นถ้าครูอยากให้กลับไปสมดุล ให้กลับไปสมดุลเป็นตาชั่งสีแดงธรรมดาเนี่ยนะครับ นะครับตรงนี้มีห้าโลนะครับ นะครับฝั่งนี้ศูนย์โล เพราะฉะนั้นถ้าครูอยากให้กลับไปสมดุลเหมือนเดิมครูก็ต้องเติม หินหรือเติมอะไรที่มันหนักห้ากิโลเท่ากันไปอีกด้านหนึ่งของตาชั่ง นะครับเพื่อให้มันทำไมครับเพื่อให้มันกลับไปเป็นสมดุลเหมือนตัวแดงเหมือนเดิมก็ต้องเติมห้ากิโลมันก็จะกลับไปเป็นตาชั่งที่สมดุลกันลักษณะนี้นะครับสองข้างหนักเท่ากัน นะครับถ้ามันลักษณะถ้ามันเอ่ยถ้ามันเอ่อใส่ฝั่งนี้ห้าโลมันก็จะเอียงลงอย่างนี้ อยากให้สมดุลก็ใส่ฝั่งนี้ห้าโลก็จะกลับมาสมดุลนะสมการและอสมการทางคณิตศาสตร์เหมือนกันก็ต้องทำในลักษณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ถ้าเพิ่มห้าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องห้า ฝั่งนี้เอาออกสามนะครับมันก็จะเอียงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเอาออกสามมันก็จะกลับมานี้ นะมันจะกลับมาสมดุลเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น เราไปดูตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่างแรก ตัวอย่างแรกโจทย์บอกว่า x บวกหกมากกว่าเก้า x บวกหก มากกว่าเก้า นี้ โอเคนะครับครูอยากให้หกตัวนี้หายไปนะครับหกตัวนี้หายไป เพื่อให้ฝั่งซ้ายเนี่ยเหลือ x เพียงตัวเดียว คุณครูก็จะได้เท่าไหร่ครับอ่า ก็เป็น x บวกหก อ่าครูก็ลบหกออก มากกว่าเก้าลบหก นักเรียนสังเกตดูตรงนี้ครับฝั่งซ้ายครูลบหกฝั่งขวาครูก็ลบหก นะครับต้องเป็นเลขเดียวกันโอเคนะ อันนี้นักเรียนนะครับบวกหกลบหกหายนักเรียน บวกหกกับลบหกตัดกันหายก็เหลือแค่ x เดียว ฝั่งขวามือเก้าลบหกก็เหลือสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อสมการ x มากกว่าสามอ่าเราก็มาเขียนเส้นจำนวนครับนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลบหนึ่งลบสอง ลบสามลบสี่ลบห้า โอเคนะ x มากกว่าสามนะครับ เป็นจุดโปร่งอ่าแล้วก็ไปดูตัวเลขสามครับจุดโปร่งตรงเลขสาม ไปทางขวา ไปทางขวา ก็ได้กราฟของอสมการมาเป็นลักษณะนี้ ไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองก็ทำในทำนองเดียวกันครับนักเรียน นะครับข้อที่สองก็ทำในทำนองเดียวกัน x บวกเจ็ด มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับ อยากให้เจ็ดตัวนี้หายไปมันบวกอยู่ครับนักเรียนเราก็ลบออกครับ ก็เป็น x บวกเจ็ด ลบเจ็ด มากกว่าเท่ากับศูนย์ ลบเจ็ดอย่างนี้ โอเคนะครับอ่าบวกเจ็ดกับลบเจ็ดก็ตัดกันหายแล้ว ฝั่งนี้ก็เหลือ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ลบเจ็ดได้เท่าไหร่เรียน ก็ได้ลบเจ็ด ก็ในลักษณะอย่างนี้อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเรามาเขียนเส้นจำนวนอ่า ถ้าเราเขียนเส้นจำนวนครับเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าไม่พอนักเรียนก็ใช้สูตรคูณ ใช้สูตรคูณแม่สูตรคูณนักเรียนก็เขียนไปแม่สูตรคูณแม่อะไรดีอ่ะครูใช้แม่เจ็ดแล้วกันเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้านะครับ ใช้สูตรคูณ โอเคนะครับ มากกว่าเท่ากับเป็นจุดทึบ ก็เป็นจุดทึบ ไปทางขวานะครับอันนี้ไปทางขวา ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ ไปดูข้อที่ สามบ้างนะข้อที่สาม ข้อที่สามเป็น x ลบสี่มากกว่าเจ็ด เขียนโจทย์ก่อนก็ได้ครับ x ลบสี่ มากกว่าเจ็ด นะครับอ่ะคราวนี้นักเรียนสังเกต อันนี้มันลบอยู่ เห็นไหมมันลบอยู่ซึ่งต่างจากสองข้อที่ผ่านมาเห็นไหมครับถ้ามันบวกอยู่เราก็ลบออก มันบวกอยู่เราลบออกนะครับสองข้อที่ผ่านมาแต่ถ้ามันลบอยู่นักเรียนมันลบอยู่ เราก็บวกเข้านะครับบวกเข้าก็จะเป็น x ลบสี่ บวกสี่ อ่าบวกก็ต้องบวกสองข้างนักเรียนก็เป็นเจ็ดบวกสี่ ลักษณะนี้นะครับอ่าลบสี่บวกสี่ตัดหายครับเหลือแค่ x เดียว มากกว่าเจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ด โอเคนะง่ายๆเองครับ อ่านักเรียนก็มาเขียนเส้นจำนวนเลย อ่าเป็นสิบเอ็ดอ่านักเรียนใช้สูตรคูณแม่สิบเอ็ดก็ได้นะครับสูตรคูณแม่สิบเอ็ดก็ได้ เอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับ ลบสิบเอ็ดลบยี่สิบสอง ลบสามสิบสามลบสี่สิบสี่ ลบห้าห้า นะใช้แบบนี้ก็ได้ อ่าสิบเอ็ดนะครับเป็นเครื่องหมายมากกว่าธรรมดาก็เป็นจุดโปร่ง ตรงสิบเอ็ดก็เป็นจุดโปร่ง อ่าไปทางขวา นะครับ ไปทางขวาก็ลากเส้นไปทางขวา นะครับ เราก็จะได้ กราฟของอสมการออกมา ไปดูข้อที่สี่บ้างนะครับข้อที่สี่บ้าง x บวกสามน้อยกว่าเท่ากับห้าเห็นโจทย์ครับ x บวกสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า สามมันบวกอยู่อยากให้มันหายก็ลบออกครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ x บวกสามลบสาม อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องลบสามเหมือนกันนะครับห้าลบสาม ตัวนี้ x ตัด x เออสามตัดสามนะ บวกกับลบตัดกันหาย แล้วก็จะเหลือแค่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับอ่ะ ห้าลบสามเหลือสอง นักเรียนก็เขียนเส้นจำนวนครับหนึ่งสอง สามสี่ห้า เป็นลบหนึ่ง ลบสองลบสาม ลบสี่ลบห้าลักษณะนี้ อ่ะเลขสองเป็นจุดทึบใช่ไหมล่ะนักเรียนก็ใช้จุดทึบครับ จุดทึบ อ่ะคราวนี้ไปทางซ้ายนักเรียนเห็นไหมครับตรงนี้ไปทางซ้าย ก็ลากเส้นเลยครับตรงนี้ อ่ะโอเคครับ ต่อนะครับ ข้อที่ห้าก็คล้ายๆที่ผ่านมานะครับข้อที่ห้า ไปดูข้อที่หกบ้างครับนักเรียน ข้อที่หกตัวแปรกับตัวเลขสลับกันนะครับนักเรียนก็ไม่ซีเรียสอะไรไม่ต้องซีเรียสนะครับอันนี้ก็นักเรียนก็ลอกโจทย์มาเลยครับ สิบสองบวก x มากกว่าเท่ากับสิบเจ็ด โอเคนะครับอ่านักเรียนอยากให้สิบสองตัวนี้หายไป นะข้างหน้าสิบสองนั่นเป็นเครื่องหมายบวก นะเป็นเครื่องหมายบวกแต่เขาไม่นิยมเขียนอ่ะครูเขียนไว้ให้ก็ได้ลูกนะครับ เป็นเครื่องหมายบวกแต่เขาไม่นิยมเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากมันหายแล้วก็ลบออกครับนักเรียน เราก็ได้เท่าไหร่ครับนี่เป็นสิบสอง บวก x นะครับแล้วก็ลบสิบสอง ฝั่งซ้ายลบสิบสองครับฝั่งขวาก็ต้องลบสิบสองแล้วก็เป็นสิบเจ็ด ลบสิบสอง โอเคนะครับ อ่านักเรียนก็ได้เท่าไหร่ครับอันนี้ อ่าสิบสองตัดนี้หายไปนะครับ เราก็เหลือแค่เท่าไหร่เอ่ย x มากกว่าเท่ากับ สิบเจ็ดลบสิบสองเหลือห้านะก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับห้า นะนักเรียนก็ใส่ตัวเลขลงไปครับเอาแม่ใจดีเอาไม่ห้าก็ได้ครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบยี่สิบห้า เป็นลบห้าลบสิบ ลบสิบห้า ลบยี่สิบ ลบยี่สิบห้านะครับลักษณะนี้ นะครับตรงกับเลขห้าเป็นจุดทึบ เป็นจุดทึบ ไปทางขวา ไปทางขวา ได้ลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ ข้อเจ็ดก็ทำนองเดียวกันนะไปดูข้อแปดบ้าง ข้อแปดเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับบ้างก็ทำเหมือนเดิมครับนักเรียนทำคล้ายๆกันนะครับทำเหมือนเดิมเลย ให้เขียนลอกโจทย์กับ x ลบแปด ไม่เท่ากับลบสิบเจ็ด นะครับอยากให้ลบแปดหายแล้วก็บวกเข้าครับนักเรียนก็เป็น x ลบแปดบวกแปด นะครับอีกอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องบวกแปดเหมือนกันครับก็เป็นลบสิบเจ็ด บวกแปด อ่ะอันนี้ตัดกันหาย ก็เหลือแค่ x เดียวนะครับ x ไม่เท่ากับ ลบสิบเจ็ดบวกแปดก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือลบเก้า ลบเก้านักเรียนก็เขียนตัวเลขต่อครับ ก็เป็นเท่าไหร่แม่สามนะครับใช่สุดแม่สาม หก เก้า สิบสองสิบห้า ลบสามลบหก ลบเก้าลบสิบสองลบสิบห้า อ่าไม่เท่ากับนักเรียนไม่เท่ากับใช้จุดโปร่งอ่ะตรงเลขลบเก้า ใช้จุดโปร่งนะครับ ไม่เท่ากับอ่าไปทั้งสองทิศทางเลยนะฮะทางทิศขวา แล้วก็ทิศซ้ายนะครับ สองทิศทางเลยนะครับ อ่าก็จะได้ลักษณะแบบนี้ โอเคส่วนข้ออื่นๆนะครับก็นักเรียนก็ไปฝึกทำดูนะครูเหลือไว้กี่ข้อในให้นักเรียนฝึกหน้านี้ ก็มีข้อห้าข้อเจ็ดนะครับนักเรียนฝึกดู อ่า แล้วก็มีในส่วนของแบบฝึกทักษะนะครับหรือแบบฝึกหัดเนาะ ก็ให้ฝึก ครูให้ฝึกมาอีกกี่ข้อนี่คล้ายๆกันนะครับนักเรียนคล้ายๆกับที่ครูพาทำก็ให้มาอีกแปดข้อนะครับนักเรียนก็ฝึกดูนะเอาต่อไปครับก็ไปดูการแก้ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอีกอันนึงนะครับซึ่งอยู่ในหน้าเก้า นะครับหน้าเก้าก็เป็นในลักษณะของสมบัติการคูณสมบัติการคูณก็จะใช้นะครับเหมือนเหมือนกับสมบัติการบวกนะครับฝั่งซ้ายคูณห้าฝั่งขวาก็ต้องคูณห้าด้วย ฝั่งซ้ายคูณด้วยหนึ่งส่วนสองฝั่งขวาก็ต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง นะครับหลักการการแก้สมการกับแก้อสมการเหมือนกันครับนักเรียนคือเราต้องพยายามทำให้ด้านซ้ายเหลือเพียงตัวแปร เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับตัวเลขอื่น นะครับทำให้ไปอยู่ด้านขวามือให้หมดเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับ ไปดูอันแรกเลยครับ ข้อหนึ่งว่า สาม เอ็กซ์ มากกว่า สาม คูณอยู่กับ x นะครับ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า งั้นเราทำยังไงครับนักเรียนอ่ะ สาม เอ็กซ์ เห็นไหมครับ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า นี้ เพราะฉะนั้นครับนักเรียนเราอยากให้สามตัวนี้หายนะนักเรียน แล้วก็เขียน สาม เอ็กซ์ คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม โอเคนะครับฝั่งนี้คูณด้วยหนึ่งส่วนสามอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสาม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับนักเรียน สามกับสามนี้ตัดกันนะครับฝั่งซ้ายก็เหลือแค่ x ครับ อ่าแม่สาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้า สิบห้ามันก็เหลือห้าคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นด้านขวามือก็เหลือแค่ห้า ก็จะได้ x มากกว่าห้า โอเคนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เขียนเหมือนเดิม อ่าใช้หนึ่งนี้ก็ได้ครับสอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ก็ได้อ่าโอเคนะครับเป็นมากกว่าธรรมดาเป็นจุดโปร่ง ไปทางด้านขวาก็ได้ลักษณะแบบนี้ โอเคนะไปดูข้อสองบ้างครับ ข้อสองโจทย์บอกว่า x ส่วนสิบสอง น้อยกว่าหนึ่ง อ่าทำยังไงสิบสองตัวนี้ที่เป็นตัวส่วนจะหายอ่ะก็คูณเข้าครับนักเรียนก็ได้เป็น x ส่วนสิบสองอ่าอันนี้เราก็คูณด้วยสิบสอง ด้านซ้ายคูณสิบสองด้านขวาก็คูณสิบสองนักเรียน ก็เป็นหนึ่งคูณกับสิบสอง โอเคนะครับอ่าสิบสอง ตัดสิบสองเหลือเท่าไหร่นักเรียนก็เหลือ x ฝั่งขวามือหนึ่งคูณสิบสองก็ได้สิบสอง โอเคนะครับอ่าเพราะฉะนั้นได้ x น้อยกว่าสิบสองอ่ะอันนี้ครูใช้สูตรคูณแม่อะไรดี ใช้แม่แม่สี่ก็แล้วกันนะครับสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่สองเป็นแปดสี่สามสิบสองสี่สี่ สิบหกสี่ห้ายี่สิบ นักเรียนอาจจะใช้ไม่เหมือนครูก็ได้นะครับใช้แม่สามก็ได้หรือแม่หกก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับ อ่าคราวนี้ก็เป็นนะครับสิบสองอ่าสิบสองเป็นจุดโปร่ง อ่าเป็นเครื่องหมายเอ่อเครื่องหมายน้อยกว่าเป็นจุดโปร่งนะครับ อ่าไปด้านซ้าย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้อ่ะไปดูข้อต่อไปครับ ข้อที่สามบ้างข้อที่สาม อ่าครูสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นักเรียนนักเรียนเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับเอ่ออย่างอันนี้เห็นไหม คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม นะครับคูณด้วยหนึ่งส่วนสามตรงเนี้ย นะครับคุณครูสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นักเรียน คุณครูสามารถเขียนจากตรงเนี้ยครูเขียนเป็นลักษณะ เป็น สาม เอ็กซ์ ส่วนสามแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อความสะดวก โอเคนะเพื่อความสะดวกในการการเขียนเพราะฉะนั้นอย่างอันนี้ ห้า เอ็กซ์ อ่ะคุณครูจะไม่ลอกโจทย์แล้วนะ ห้า เอ็กซ์ น้อยกว่าลบสี่สิบอ่ะอยากให้ห้าหายก็เป็นอะไรครับนักเรียน ห้า เอ็กซ์ ก็หารห้าออกนักเรียน อีกฝั่งหนึ่งก็ทำไมครับน้อยกว่าลบสี่สิบ อ่ะก็หารห้าเหมือนกันครับหารด้วยเลขเดียวกัน อ่ะอันนี้ก็ตัดครับ ก็เหลือแค่ x เดียวน้อยกว่า อ่าแม่ห้าตัดครับห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า แปด สี่สิบเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ลบแปด โอเคนะนักเรียนก็ได้เท่าไหร่ครับอ่านักเรียนมาเขียนเส้นจำนวนก็เป็นใช้แม่อะไรดีล่ะ เอ่อใช้แม่สี่ก็ได้อ่ะสี่แปด สิบหก อ่าไม่ใช่สี่แปดสิบหกสี่คูณท่องสูตรคูณผิดโทษทีสี่แปดสิบสองนะครับ สิบหกยี่สิบ อ่าลบสี่ ลบแปด ลบสิบสองลบสิบหก ลบยี่สิบ ลบแปดนะครับเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าธรรมดาใช้จุดโปร่ง เครื่องหมายน้อยกว่าไปด้านซ้าย ก็ได้ลักษณะแบบนี้ ข้อที่สี่อ่าข้อที่สี่ทำยังไงเอ่ยที่สี่ทำในทำนองเดียวกันครับ อ่าข้อที่สี่เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับเป็นสองทางอ่าข้อที่สี่ครูพามเลยด้วยกันว่าจะไม่ทาทำนะครับก็ทำไมครับก็เป็น สาม เอ็กซ์ หารสาม ไม่เท่ากับลบยี่สิบเจ็ด หารสามสองข้างต้องหารได้เลขเดียวกันนะครับ ตัดตัดนะครับตัดตัดเหลือเก้า เพราะฉะนั้นเราก็ได้ x ไม่เท่ากับ ลบเก้า โอเคนะครับอันนั้นก็เขียนไปใช้สูตรคูณแม่ไหนดีแม่สามก็ได้นะครับสามหก เก้าสิบสองสิบห้า อันนี้เป็นลบสามลบหก ลบเก้าลบสิบสอง ลบสิบห้า โอเคนะครับลบเก้านะครับไม่เครื่องหมายไม่เท่ากับเป็นจุดโปร่ง อ่าออกไปสองทิศทางเลย ทางเนื่องจากเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับก็ไปทางซ้าย ไปทางขวา เติมหัวลูกศรด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเป็นสัญลักษณ์แสดงทิศทางนะครับซ้ายขวา อ่าส่วนข้อห้านักเรียนไปฝึกทำเองนะครับส่วนข้อห้านักเรียนไปฝึกทำเอง อ่าไปดูอย่างข้อหกบ้างนักเรียนข้อหกใช่ไหมครับจะเป็นสองส่วน สาม เอ็กซ์ มากกว่าสิบสี่นะครับสองส่วน สาม เอ็กซ์ มากกว่าสิบสี่อันนี้ นักเรียนก็เขียนเลยครับอ่ะสอง ส่วน สาม เอ็กซ์ มากกว่าสิบสี่ อ่ามาดูตรงด้านซ้ายมือนักเรียนเห็นไหมครับ เราอยากให้สองหายสองมันเป็นคูณอยู่นักเรียนแล้วก็หารออก นะฮะคูณด้วยนะครับส่วนสอง สามตัวนี้มันหารอยู่เห็นไหมนะครับสามตัวนี้มันหารอยู่เราอยากให้มันหายก็คูณเข้าข้างบน นะเพราะฉะนั้นเราก็คูคูคูณด้วยสามส่วนสองอ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายคูณด้วยสามส่วนสองฝั่งขวาก็คูณด้วยสามส่วนสองเหมือนกัน นะไหนตัดได้ก็ตัดครับนะสองตัดกับสอง สามตัดกับสาม งั้นด้านซ้ายก็เหลือแค่ x ครับ ด้านขวาสองตัดสิบสี่เหลือเจ็ด เจ็ดคูณสามก็ได้ยี่สิบเอ็ด อ่ะก็ ครูใช้สูตรคูณแม่อะไรดีอ่ะใช้แม่เจ็ดก็ได้ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด สามสิบห้านะครับใช้สูตรคูณไป ลบเจ็ด ลบสิบสี่ ลบยี่สิบเอ็ด ลบยี่สิบแปด ลบสามสิบห้า โอเคนะอ่ะยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นมากกว่าเป็นจุดโปร่ง นะครับไปทางขวามือ นะครับ เติมลูกศรหัวลูกศรสักหน่อยหนึ่ง ก็ได้ลักษณะแบบนี้ ไปดูข้อเจ็ดอีกสักข้อนะครับ ว่า x ส่วนหกหรือ x หารหกน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งอ่ะ x หารหก น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง อ่าคุณครูอยากให้หกตัวหกตัวเนี้ย หกตัวนี้มันหารอยู่คุณครูอยากให้มันหายไปคุณครูก็คูณ หกเข้ามานะครับ อ่าซ้ายคูณหกขวาก็ต้องคูณหกนักเรียน นั้นหกตัดกับหกหายฝั่งซ้ายก็เหลือแค่ x เดียว หนึ่งคูณหกก็ได้เท่าไหร่นักเรียนหนึ่งคูณหกได้หก เพราะฉะนั้นเราก็ได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหกอ่าใส่ตัวเลขลงไปครับนักเรียน ใช้สูตรคูณแม่ไหนดี ใช้สูตรคูณแม่ แม่สามไว้อ่ะสาม หก เก้าสิบสองสิบห้า ลบสามลบหก ลบเก้าลบสิบสองลบสิบห้า อ่ะหกเป็นจุดเอ่อ อยู่ตรงเลขหก น้อยกว่าเท่ากับเป็นจุดทึบ ไปด้านซ้าย อ่าเติมหัวลูกศรหน่อยนึงนะครับ ก็เรียบร้อย อ่าโอเคนะข้อข้อห้านักเรียนไปฝึกทำเองข้อแปดด้วยนะครับข้อแปดก็ฝึกทำเองด้วย แล้วก็มีแบบฝึกหัดที่ห้านะครับให้นักเรียนลองฝึกทำดูก็ลองโหลดไปนะครับเดี๋ยวคุณครูแปะลิงก์เอกสารไว้ให้ด้านล่างนะครับคุณครูหรือนักเรียนที่สนใจสามารถโหลดไปใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ามีลายน้ำ ถ้าคุณครูสนใจก็ติดต่อซื้อได้ที่เพจใบงานคณิตศาสตร์นะครับเพจใบงานคณิตศาสตร์ เป็นเพจของคุณครูเองนะครับสำหรับไม่มีลายน้ำสำหรับใช้ไปสอนนักเรียนในห้องเรียนนะครับก็คุณครูสามารถใช้ได้ อ่าโอเคนะครับก็ ฝึกทำนะครับในแบบฝึกหัดที่ห้า ต่อไปเป็นการใช้สมบัติทั้งสองตัวผสมผสานกันคุณครูก็จะ สอนใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจคุณครูด้วยสำหรับวันนี้คงต้องลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย